สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา <coughs> ไลฟ์สดนะครับต่อจากคราวที่แล้วนะครับซึ่งเป็นหัวข้ออาการนะครับชาร์จไฟแล้วนิ่งเลยนะครับอันนี้เป็นในตอนที่3นะครับซึ่งต่อจากหัวข้อที่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับสาเหตุของอาการนี้นะครับก็คือจะเกิดจากลาย V-bus นะครับซึ่งเราจะต้องเช็คลาย V-bus อย่างละเอียดนะครับเราถึงจะทราบอาการเสียที่ชัดเจนว่ามันเกิดที่จุดไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อาการเสียตรงนี้นะครับก็คือเราก็ไม่สามารถจะซ่อมได้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้ว ใน <coughs> เรื่องของการซ่อมตรงนี้นะครับก็คือ ทุกท่านเนี่ยเวลาที่เจอปัญหาชาร์จไฟแล้วนิ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกจะเป็นช่างเปลี่ยนคุณก็จะได้แค่เปลี่ยนอะไรเช่นคุณเปลี่ยนแผงชาร์จด้านล่างไปปรากฏว่าไม่หายคุณไปหาซื้อสายแพรมาบางทีก็หาซื้อไม่ได้ครับก็ต้องคืนเครื่องลูกค้าไป อะไรประมาณนี้นะครับถึงเราหาได้เราเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่หาย ซึ่งลาย V-bus นะครับตามหัวข้อที่สอนไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็คือจะเป็นลายบวกจากก้นชาร์จเวลาที่เราเสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับอันนี้เป็นการทบทวนจากรอบที่แล้วที่สอนมาทั้งหมดนะครับก็คือ ข้อที่ 1 ก็คือให้เราวัดไฟที่ก้นชาร์จ ถ้าเกิดว่าเราวัดไฟตรงนี้ได้แสดงว่าก้นชาร์จตรงนี้ผ่านนะครับเราเสียบสายชาร์จเข้าไปก่อนนะครับแล้วเราก็ใช้วัดไฟที่ตรงขาชาร์จด้านหลังนะครับด้านหลังบริเวณที่เป็นขั้วที่ไปบัดกรีกับตัว sub board ด้านล่างนะครับก็จะมีขาต่างๆตรงนี้นะครับเราก็จะวัดไฟซึ่งไฟจะออกมาขาหนึ่งนะครับถ้าเป็นไมโครก็จะมี5ขาถ้าเป็น Type C ก็จะมี14ขาซึ่งจะมีไฟออกมา1ขานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้ในส่วนนี้นะครับขั้นตอนแรกคือเราวัดไฟตรงนี้ถ้าไฟมาก้นชาร์จใช้ได้ ขั้นตอนที่2เราก็วัดไฟที่ซ็อกเก็ต ถ้าไฟที่ซ็อกเก็ตมาก็แสดงว่า ชุดล่างนี้ใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราวัดตรงนี้ได้วัดตรงนี้ไม่ได้เราก็จะรู้ปัญหาทันทีซึ่ง ลายอาจจะขาด จากจุดนี้นะครับมาหาซ็อกเก็ต ก็ในกรณีที่มันขาดแบบนี้นะครับถามว่าเราสามารถที่จะแก้ไขโดยการซ่อมได้ไหมครับก็สามารถจะทำได้ คุณจะเห็นว่าในคลิปผมแต่ละคลิปเนี่ยโดยส่วนใหญ่ผมจะมุ่งเน้นในเรื่องของการต่อลายวงจร ทีนี้ทำไมถึงต้องต่อลายวงจรเพราะว่าในตระกูล Android ทั่วไปเนี่ยจุดที่มันมักจะเกิดปัญหาขึ้นก็คือมักจะเป็นลายวงจรขาด ถ้าเกิดว่าลายไม่ขาดเนี่ยมันก็จะนำพาไปสู่การเสียถึงตัว IC ภายในเครื่องนั่นเองนะครับว่าตัวไหนที่เป็นตัวจุดเชื่อมต่อกับจุดภายนอกที่มันเกิดปัญหาขึ้นถ้าเกิดว่าในลายวงจรไม่ขาดหรือว่าไม่มีจุด safety หรือว่าไม่มี L หรือว่าไม่มีฟิวส์อะไรต่างๆพวกนี้ ก็จะเป็นเหตุทำให้ IC มันพังถ้าเกิดว่า IC พังก็จะเป็นเหตุทำให้เครื่องเปิดไม่ติดในบาง IC ที่มีความสำคัญนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ไล่วัดไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไปถึงชุดบน ชุดบนตรงนี้นะครับ <coughs> เราถอดสายแพรมาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องวัดไฟดูว่าไฟออกมา จำนวน 5.2 โวลต์หรือเปล่า เพราะว่า อะแดปเตอร์ที่เป็นค่า 2 แอมป์นะครับจะมีไฟอยู่ที่ 5.2 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องได้ 5.2 มาตั้งแต่แรก 5.2 5.2 5.2 เมื่อเราวัดตรงไหนไม่ได้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าจุดไหนที่มันเกิดปัญหาขึ้น เราสามารถที่จะต่อลายได้ โดยการอาศัยลายข้างเคียงเป็นหลักนะครับ หลักเกณฑ์การทำงานของวงจรการชาร์จนะครับก็คือจะประกอบด้วยลายบวก 1 เส้น สมมุติว่าลายบวกอยู่ตรงนี้นะครับลาย Data ก็จะมีอีก 2 เส้นนะครับที่วิ่งไปคู่ขนานกันแล้วก็ไปในทางเดียวกัน แล้วก็ขึ้นไป ด้านบนก็คือคู่ขนานกันเช่นกันนะครับก็คือจะไปหาในส่วนบนนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ในจุดต่อไปนะครับในจุดต่อไปที่เราจะทำการเช็ค ในตอนแรกเนี่ยเราก็เช็คในส่วนของจุดเชื่อมต่อทั้งหมด เช่นก้นชาร์จใช้ได้ไหมแผงล่างใช้ได้ไหมสายแพใช้ได้ไหมเมื่อกระแสไฟ 5.2 โวลต์นะครับเข้ามาอยู่ที่ชุดบนที่สายแพบนเรียบร้อยก็แสดงว่า ทั้งหมดนี้ของเราใช้งานได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับ บางท่านเนี่ยก็คือเลือกที่จะเปลี่ยนอย่างเดียว โดยที่ว่าคุณไม่มีวิธีการวัดไฟตรงนี้เลยนะครับก็คุณเปลี่ยนไปทั้งที่ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์การซ่อมที่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นจะเข้าในหัวข้อ ที่ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ใครสนใจที่จะสมัครเรียนนะครับ สมัครเรียนออนไลน์แบบสอนสดนะครับ ก็ในรอบหน้าจะเป็นรอบค่ำนะครับ เวลาเรียน2ทุ่ม2ทุ่มถึง3ทุ่มครึ่งนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ตอนนี้ยังมีที่ว่างอยู่นะครับ ผมรับแค่รอบละ 5 ท่านเท่านั้นนะครับ จะเปิดคอร์สเรียนในวันที่ 11 ที่จะถึงนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 11 เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ก็ <coughs> การเรียนนะครับจะใช้เวลาเรียนแค่วันละชั่วโมงครึ่งนะครับเท่านั้นนะครับ เราจะเรียนในช่วงเวลานี้ทุกวันก็คือ2ทุ่มถึง3ทุ่มครึ่งนะครับ คนที่มีสมัครเรียนผมจะดึงเข้ามาในแชทกลุ่มนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการโทรวิดีโอคอลสด เราก็จะได้คุยกันในหัวข้อของแต่ละวันของการสอนนะครับซึ่งจะเป็นหลักสูตรการสอนที่คนที่มาเรียนแล้วเนี่ยสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้จริงนะครับ ในส่วนของพื้นฐานนะครับ ผมจะบอกให้ว่าเป็นบันไดก้าวแรกที่มีความสำคัญที่ช่างซ่อมมือถือจำเป็นจะต้องมีนะครับ มีหลายคนนะครับที่ซ่อมมือถือมานานนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่รู้พื้นฐานเลยเนี่ยแหละครับมันเป็นเหตุทำให้เราเช็คอาการเสียไม่ได้ คุณไปเรียนอาการเสียมาหนึ่งอาการ คุณก็จะได้ในอาการเสียนั้นๆที่คุณไปเรียนนะครับ แต่ว่าคุณไม่มีวิธีการไปเช็คว่าเอ๊ะจุดนี้เราจะต้องมีการวัดยังไงวัดค่ายังไงจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็คือ ในความเป็นช่างของทุกคนเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการนะครับมีวิธีการในการตรวจสอบนะครับเราจะต้องวางแผนงานตรงที่ว่าเราจะตรวจสอบวิธีไหนเราถึงจะได้รู้ว่าตรงไหนมันเสียตรงนี้แหละครับมันเป็นเทคนิคการซ่อมที่สำคัญเทคนิคการตรวจเช็คอาการเสีย ซึ่งถ้าเราเช็คไม่ได้คุณไปซ่อมมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าเรารู้จุดเสียที่แน่นอนหรือว่าแน่ชัดอันนี้เราซ่อมเครื่องได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะของการสอนนะครับแล้วก็การสอนของผมเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2แบบด้วยกันนะครับอันนี้ที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการสอนออนไลน์สดนะครับก็คือรอบละ5คน อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการสอนแบบไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดจบหลักสูตรก็คือ จะมีการไลฟ์สดตั้งแต่หัวข้อแรกของการสอน ตั้งแต่หลักสูตรการสอนในหัวข้อที่ 1 2 3 4 5 ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบหลักสูตรอันนี้ผมจะมีกลุ่มเฉพาะนะครับ ก็คือผมส่งลิงก์ไว้ด้านหน้าโพสต์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจก็กดลิงก์เข้ามาค่าสมาชิก999 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นการเรียนในลักษณะเดียวกับเรียนสด แต่รูปแบบการสอนต่างกันนะครับ เหมือนกับที่คุณกำลังฟังอยู่ในตอนนี้นะครับแต่ว่า ในคลิปตัวอย่างที่ผมนำมาเสนอนี้ก็คือเป็นแค่ตัวอย่างการสอนเท่านั้นนะครับแต่ว่าในการสอนจริงๆเนี่ยก็คือ มันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของการนำเสนอกับการสอนนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่เราควรจะต้องทราบแต่ไม่ได้หมายความว่าผมก็ไม่ได้ให้ทุกคนนะครับก็คือผมก็ให้กับทุกคนเหมือนกันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่มีพื้นฐานอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยก็อาจจะไม่เข้าใจแต่บางคนเป็นช่างอยู่แล้วก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับ ก็ในกลุ่มนี้ก็คือจะเสียสมาชิกค่าสมาชิกแค่999 บาทตลอดชีพนะครับคุณก็จะอยู่ได้ตลอดไปนะครับ ผมมีคลิปอะไรผมก็จะไปลงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังไลฟ์อยู่ในหัวข้อที่5นะครับใครสนใจก็กดลิงก์เข้ามานะครับคุณก็ไปดูตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่ง ถึงหัวข้อปัจจุบันนะครับคุณก็ดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบหลักสูตรการสอนในกลุ่มนี้เราสามารถจะศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับคุณจะดูตอนไหนก็ได้นะครับจะเปิดดูว่างเวลาไหนก็ดูตอนนั้นนะครับ ก็เป็นลักษณะ การสอนที่เป็นหลักสูตรเดียวกันนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ จากคราวที่แล้วเมื่อเราเช็คตรงนี้ได้แล้วนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในลาย V-bus นะครับอันนี้เขาเรียกว่าลาย V-bus V-bus ก็คือจากก้นชาร์จขึ้นไปสู่วงจรภายในเครื่องหลังจากนั้นนะครับเราต้องกดสายแพรเข้าไปในเครื่องเมื่อเรากดไปเสร็จแล้วปุ๊บนะครับวงจรการชาร์จเนี่ยจะไปเชื่อมต่อไปที่อุปกรณ์ภายในเครื่องไปหา IC ชาร์จนะครับจากคราวที่แล้วที่ผมอธิบายว่า ไปผ่าน IC ชาร์จตัวเล็กตัวใหญ่บางรุ่นก็มีตัวใหญ่อย่างเดียวบางรุ่นก็มีตัวเล็กอย่างเดียวบางรุ่นก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ อันนี้มันคืออะไรนะครับในจุดวัดไฟที่เราจะต้องรู้นะครับทีนี้ในลายนี้นะครับในทุกๆรุ่นเนี่ยจะออกแบบมาเหมือนกันหมดนะครับ ในลาย VBus ก่อนที่จะเข้าสู่ตัว IC ไม่ว่าจะมีตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ตามนะครับจะมีตัว C อยู่1ตัวนะครับ ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ที่สำคัญคือ C ตัวเนี้ยมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือจะชอบกระแสรั่วลงกาวเพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่ใช้งานบ่อยที่สุดก็คือเราจะต้องทำการชาร์จแบตทุกวันทุกวันนะครับปรากฏว่ามันต้านทานกระแสไม่ไหวมันก็เกิดการ leak นะครับเกิดการรั่วลงกาวการรั่วลงกาวในที่นี้นะครับ ตัว C นะครับ หลายท่านจะเข้าใจว่าการรั่วของตัว C เนี่ย รั่วเป็นค่า 000 คุณเอามิเตอร์วัดคร่อมแล้วได้ค่า 00 แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะครับก็คือในสิ่งที่คุณเข้าใจนะถูกต้องนะครับแต่ว่าในการรั่วของตัว C มันมีหลายแบบมีรั่วน้อยรั่วปานกลางรั่วเยอะแล้วก็ที่สำคัญคือรั่วในตอนใช้งานอันนี้คุณจะเช็คยากนะครับ เพราะฉะนั้นในการซ่อมมือถือนะผมเจอมาทุกรูปแบบของการซ่อมนะครับ จึงมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ฟังได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงครับของตัว C ตัวนี้ที่มันเกิดการรั่วเมื่อเรากดสายแพรเข้าไปปุ๊บนะครับคุณจะต้องย้อนกลับมาวัดไฟที่ก้นชาร์จใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไฟที่ก้นชาร์จตรงนี้นะครับเป็นลายบวกลายบวกที่เป็นลาย VBus นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณกดไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าวงจรการชาร์จละ ถ้าเกิดว่าตัว C ตัวนี้มันเกิดการรั่วนะครับลายเส้นนี้ที่มันวิ่งตรงมาด้านล่างเนี่ยที่มันมาที่ก้นชาร์จเนี่ย คุณจะวัดไฟไม่ได้นะครับสมมุติว่ามันรั่วน้อย รั่วน้อยเนี่ย ปกติคือเราเสียบชาร์จไปเมื่อกี้ตอนที่เราไม่เสียบสายแพรไปในเครื่องคุณวัดไฟได้เท่ากับ 5.2 โวลต์นะครับ2 แอมป์ 5.2 โวลต์แต่ผลปรากฏว่าเมื่อเรากดสายแพรเข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่าค่าไฟเป็น 2.5 โวลต์นะครับซึ่งถ้ามันเข้ามาเท่านี้ไม่มีทางที่จะชาร์จได้เลยนะครับ ต่อให้คุณเปลี่ยนสายแพร ตรงกลางหรือเปลี่ยนชุดล่างหรือเปลี่ยนก้นชาร์จก็จะไม่หายนะครับอันนี้คือเป็นในสิ่งที่เราเช็คไม่เป็นนะครับเช็คไม่เป็นในส่วนของการตรวจสอบลาย VBus ว่ามันเกิดกระแสรั่วลงกาวหรือเปล่าเหตุใดทำไมถึงค่าโวลต์ถึงตกลงเพราะว่า C ตัวนี้มันเกิดการรั่วออกมานะครับการรั่วก็คือกระแสมันรั่วลงกาวซึ่งการรั่วในที่นี้ก็คือรั่วไม่หมดนะครับ รั่วไม่หมดรั่วประมาณสักครึ่งหนึ่งอันนี้คือสมมุตินะครับถ้าครึ่งหนึ่งคุณก็จะวัดไฟได้แค่นี้เองนะครับหรืออาจจะรั่วมากกว่านี้คุณอาจจะวัดไฟได้แค่ 1.5 โวลต์นะครับก็ไม่ได้เหมือนกัน หรือรั่วเล็กน้อยคุณอาจจะวัดไฟได้ 4.0 โวลต์ก็ชาร์จไม่เข้าเหมือนกันนะครับ จะชาร์จเข้าก็คือจะต้องเป็นไฟ 5.2 โวลต์ตามค่าของอะแดปเตอร์ที่เราเสียบเข้าไปเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเช็คจุดหนึ่งที่เราควรจะต้องทราบนะครับ ในการเรียนตรงนี้นะครับผมเชื่อได้ว่าถ้าเกิดว่า เรานั่งฟังในคลิปของผมเนี่ยคุณนั่งฟังไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าคุณไม่ปฏิบัติเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้แต่ว่าในการเรียนสดนะครับผมจะให้ทุกท่านที่มาสมัครเรียนปฏิบัติตามในสิ่งที่ผมสอนในทุกๆขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนเล็กๆน้อยๆคุณก็ต้องทำเพื่ออะไรครับ ก็คือถ้าเราได้ปฏิบัติด้วยได้ฟังด้วยได้จดด้วยอันนี้ผมรับประกันได้ว่าคุณจะไม่ลืมแน่นอนนะครับในเรื่องของประสบการณ์ในการสอนของผมเนี่ยมันยาวนานมากนะครับก็คือผมจะรู้ว่า เราทำยังไงถึงคนที่มาเรียนเราจะเข้าใจนะครับ บางคนก็สอนจนกระทั่ง อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะครับ แต่ว่าสอนจนกระทั่งแบบว่าไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของมันอย่างละเอียดยิบเลยนะครับ ในการเรียนแบบนี้จริงๆมันก็ได้ประดับความรู้เท่านั้นเองนะครับ ทำไมถึงไม่ต้องเรียนขนาดนั้นนะครับ ก็คือผมเคยบอกแล้วว่าเมื่อกี้ผมแจ้งว่า IC ชาร์จบางตัวเนี่ยมีตัวใหญ่อย่างเดียว มีตัวเล็กอย่างเดียว มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ หรือมีตัวเล็กอย่างเดียว หรือมีตัวใหญ่อย่างเดียว อันนี้ครับก็คือวงจรการชาร์จมันก็จะมีความแตกต่างกันนั่นเอง ซึ่งถ้าเราไปรู้จากวงจรการชาร์จ1รุ่นแล้ว ถามว่าคุณจะเอารุ่นที่คุณเรียนเนี่ยไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นได้ไหมครับ มันก็ไม่ได้ครับ หลักเกณฑ์มันก็จะต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือคุณจะรู้จุดวัดไฟที่มันเสียได้ยังไงนะครับ ถึงแม้ว่าเรามีลายวงจรก็ตาม ลายวงจรก็ไม่ได้เป็นคำตอบให้เราว่าไอ้นี่มันเสียนะครับไอ้นี่มันเสียอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้ตอบเรา จุดที่ตอบเราได้ก็คือมิเตอร์มิเตอร์เนี่ยจะเป็นตัววัดค่า แล้วก็จะเป็นคำตอบให้เราได้ประกอบกับการเรียนรู้วงจรที่ถูกต้องว่าจุดวัดมันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อ สมมุติว่าเราวัดไฟได้ 5.2 โวลต์เท่าเดิมก็แสดงว่าตัว C ตัวนี้ผ่านนะครับ ผ่านไป <coughs> ทีนี้ตัว C ตัวนี้สมมุติว่าไงครับ สมมุติว่ารุ่นนี้มี IC ชาร์จ2ตัวนะครับ มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นะครับ ลายของตัวนี้ก็คือจะเข้าตัว C ตัวนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเล็กหลังจากนั้นนะครับก็จะมีลายปริ้นที่วิ่งเข้าไปสู่ตัวใหญ่ ก็จะมี C อีก 1 ตัวนะครับ C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวใหญ่ คุณจะต้องวัดไฟได้ 5.2 โวลต์เท่าเดิมนะครับ 5.2 โวลต์เท่าเดิมซึ่งเป็นค่าแรกกับค่าแรกที่เราวัดได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น 5.2 โวลต์ ถ้าเกิดว่า C ทางเข้าสู่ตัวเล็กวัดได้ 5.2 แต่ C ทางออก ไปสู่ตัวใหญ่คุณวัดไฟไม่ได้ ก็แสดงว่า IC ชาร์จขนาดเล็กเสียนะครับ คุณก็ต้องซ่อมตัวนี้ไป หรืออาจจะมีการต่อลายตรง อันนี้ก็คือสามารถทำได้นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เขาก็เรียกว่าบางคนเขาก็เรียก OVP นะครับก็แล้วแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเหตุการณ์อย่างนี้มันมีมานานแล้วครับในการต่อข้ามลาย IC ชาร์จขนาดเล็กนะครับ ก็คือคุณก็ต้องรู้จุดไฟจุดวัดไฟตรงนี้ด้วยนะครับว่ายังไงเพราะฉะนั้นในการเรียนการสอนเนี่ยก็คือจะมีความสำคัญในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้สมมุติว่า <coughs> เราวัดไฟได้ 5.2 โวลต์ก็แสดงว่าตัวเล็กผ่าน IC ชาร์จขนาดเล็กผ่าน ต่อไปก็จะเข้าสู่ IC ชาร์จตัวใหญ่ ทีนี้มันก็จะเข้าระบบ สู่วงจรการชาร์จจะไปที่ไหนยังไงก็ช่างมันครับไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าอันนี้คือเข้าสู่ระบบการทำงานของวงจรการชาร์จ มี CPU มี IC ชาร์จเข้ามาเกี่ยวข้องจุดตรวจสอบแบตเตอรี่อะไรต่างๆ พวกนี้ถ้ามีความสมบูรณ์ 100%นะครับ ก็คือ ไฟจะออกมาที่จุดสุดท้าย จุดสุดท้ายก็คือขั้วบวก อันนี้เป็นขั้วบวก ขั้วบวกที่ตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่า IC ชาร์จของเราใช้ได้นะครับ จะมีค่าไฟออกมา เกิน 4.1 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ถ้ามีค่าที่ต่ำกว่านี้ที่ขั้วบวก ก็คือ IC ชาร์จจะไม่ทำงาน ถ้าเกิดว่าเราวัดไฟมาตาม step ก่อนที่จะเข้าสู่ IC ชาร์จขนาดใหญ่ได้ไฟ 5.2 โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าที่ขั้วบวกเนี่ยมีไฟมาไม่ถึงเช่น 3.5 โวลต์นะครับ ที่ตัวแบตเตอรี่ของเรานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับคุณลองสังเกตดีๆว่า มีค่าไฟเริ่มต้นอยู่ที่ 3.85 โวลต์นะครับ แล้วก็ limit full limit ก็คือเต็มอยู่ที่ 4.40 อันนี้หมายความว่าไงครับ ก็คืออันนี้อาจจะเป็นสัก 1%อันนี้อาจจะเป็น 100%อันนี้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นค่าไฟที่ออกมาเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าค่าเริ่มต้นของแบตเนี่ย จะทำให้การชาร์จประจุให้กับตัวแบตไม่สามารถทำได้ เหมือนกับว่าคุณเอาประจุที่น้อยกว่าไปใส่ที่มากกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปที่ตัวแบตได้ ก็เป็นเหตุทำให้ชาร์จไฟแล้วนิ่งเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในความหมายของผมที่จะพูดก็คือ IC ชาร์จมันเสียว่ากันง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่า IC ชาร์จเสียก็ คุณชาร์จไปก็นิ่งเหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า เกิดจาก IC ชาร์จหรือเกิดจากตัว C รั่ว หรือเกิดจากสายแพขาด หรือเกิดจาก ชุดล่างเกิดการชำรุดเสียหาย หรือว่าก้นชาร์จผิดปกติ หรือว่ารูชาร์จด้านนอกสกปรกอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คุณจะต้องรู้จุดเสียให้ได้ชัดเจน ถ้าเกิดว่าเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ย คุณก็ลงมือทำนะครับ การทำก็ทำแค่นิดเดียว เพราะว่าเรารู้จุดที่เสียอย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้อะไรเลย คุณก็นั่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับยกตัว C ไปแล้ว จริง ๆ แล้วถ้ามันไม่เสียก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ก็คือปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วการยกตัว C ออกนะครับผมแนะนำนะครับว่าคุณไม่ต้องไปใส่กลับก็ได้นะครับ คุณก็ยกทิ้งไปเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องนำมาใส่กลับ ก็คือไม่ได้เกิดปัญหาแต่อย่างใดนั่นเองนะครับ ก็ในเรื่องพวกนี้ก็หลายคนผิดพลาดในเรื่องของการทำตรงนี้มาแล้วนะครับ ก็จากประสบการณ์ การสอนหรือคนที่มาไถ่ถามผมก็ตามนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ก็วิธีการวัดที่ขั้วแบตเตอรี่นะถ้าสมมุติว่าเราได้ค่าไฟ เกิน 4.1 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถจะทำได้ สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองก็คือพูดง่ายๆว่า IC ชาร์จไม่เสียนะครับ IC ชาร์จก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบสายเข้าไปนะครับ เราเสียบสายเข้าไปปุ๊บนะครับ ทีนี้ผมจะทำการวัดไฟที่ขั้วบวก โดยการปรับมิเตอร์ไปย่านวัดไฟนะครับ การวัดไฟก็เราก็ต้องใช้แตะกาวด้านหนึ่งนะครับ เอาสีดำสีดำมาแตะกาวนะครับแล้วทีนี้คุณก็วัดไฟที่ขั้วบวกตรวจสอบดูคุณจะเห็นว่า ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าไฟเกิดขึ้นมาดูนะครับว่าอันนี้ยังเป็นค่าที่ไม่นิ่งนะครับ มากสุดก็คือ 4.0 4.1 โวลต์นะครับ ในการวัดครั้งแรกเนี่ยค่ามันอาจจะไม่นิ่งนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าคุณต้องสังเกตดูว่าเวลาที่เราเสียบชาร์จไปปุ๊บนะครับ วงจรการชาร์จจะเริ่มค่อยๆทำงานขึ้นมาจนกระทั่งมีสายฟ้าขึ้น ถึงแม้ว่า เราจะไม่เปิดเครื่องก็ตามถ้าเป็นค่าที่นิ่งในลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวโทษทีนะครับอันนี้อาจจะมองไม่เห็น เอาใหม่นะครับ ผมวัดไฟนะครับ ปรากฏว่าได้ค่าไฟ 4.16 โวลต์ก็แสดงว่า IC ชาร์จทำงานอยู่นะครับก็คือใช้งานได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็สามารถจะตรวจสอบได้เลยนะครับ ในทุกๆรุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบสายชาร์จเข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็จะไปวัดไฟที่ขั้วบวกอันนี้ผมจะวัดไฟที่ขั้วบวกนะครับ ว่ามีกระแสไฟมาเท่าไหร่นะครับ เอามิเตอร์แตะกาวด้านหนึ่ง เราก็วัดไฟไปที่ขั้วบวก คุณจะเห็นว่ามา 4.23 อันนี้ก็แสดงว่า IC ชาร์จทำงานอยู่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบง่ายๆนะครับอันนี้คือเป็นจุดสุดท้ายสำหรับลาย V-Bus ที่จะชาร์จประจุแอมป์ให้กับตัวแบตเตอรี่ของเรานั่นเองนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับในคลิปนี้อันนี้ผมมีเวลาจำกัดนะครับวันนี้ก็จะขอไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากไว้นะครับใครสนใจที่จะเรียนแบบไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ เราสามารถที่จะนำวิชาความรู้ในส่วนที่ผมสอน ตามหลักสูตรนะครับไปใช้งานได้นะครับไปประกอบอาชีพได้ไปเลี้ยงตัวเองได้ไปเลี้ยงครอบครัวได้ต่อไปนั่นเองนะครับ คุณอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการซ่อมมือถือจากที่เราไม่เคยรู้อะไรเลยนะครับคุณก็จะรู้ได้มากขึ้นนะครับจากแนวทางการสอนของผมนั่นเองนะครับ ในส่วนของพื้นฐานเนี่ยผมจะบอกให้ว่าบางคนก็มองข้ามไปว่าผมจบพื้นฐานมาแล้วครับแต่พื้นฐานของแต่ละท่านของช่างซ่อมมือถือผมตอบได้เลยว่าไม่มีทางเหมือนกันแน่นอนครับมันขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์ใครก็ประสบการณ์มันนะครับ ว่าเราทำมาเยอะมาน้อยขนาดไหนถ้าเกิดว่าคุณไปเรียนกับคนที่ซ่อมเครื่องมาน้อยคุณก็จะได้ความรู้น้อยตามเขาไปด้วยนะครับ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปรวมกับไปเรียนกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการซ่อมเนี่ยค่อนข้างเยอะ ประสบการณ์ในการสอนกับในการซ่อมมันต่างกันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าประสบการณ์ในการสอนแต่ไม่เคยซ่อมเลยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มาสอนคุณจะต้องซ่อมเป็นด้วยแล้วก็สอนเป็นด้วยอันนี้คุณถึงจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ในเรื่องของการซ่อมมือถืออย่างชัดเจนนะครับวันนี้ขอฝากไว้นะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับในรอบสอนสดสัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์นะครับแล้วก็ใครจะเข้ากลุ่ม ไลฟ์สดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับค่าสมาชิก999 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สามารถจะอยู่ได้ตลอดนะครับตลอดไปไม่มีรายปีนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมวันนี้นะครับสวัสดีครับ